อีซูซุ หัวแปรนะครับอีซูซุแปรหัวแปร เป็นเครื่อง85ตากลมครับ อีซูเครื่อง85หัวแปรครับก็เอิ้นหัวแปร ตอนนี้ก็ติดเครื่องให้พี่น้องเขาได้ฟังครับผม พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามานะครับเด้อ 0833724737 ครับอำพร ยูทูป คิดแล้วทำอำพร ยูทูป นะครับ เบิ่งยางนะครับ ยางก็เป็นยาง750ขอบ15ครับ6น็อตนะครับ6น็อต ตอนนี้ก็ติดเครื่องให้พี่น้องเข้าได้เบิ่ง มันคัสซี่นะครับ คัสซี่สวยก็ซ้ำเห็นเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็6น็อตครับ ยางก็750ขอบ15คือกันครับ เบื้องพื้นครับเบื้องพื้น พื้นไม้ เป็น ฝาขอบหล่อนะครับ พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับเด้อ 0833724737 ครับ คิดแล้วทำอำพร ยูทูป ครับผม ราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่ 75,000 ครับ คุยกันได้นะครับเด้อ ผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเฮาที่ติดตาม อำพร ยูทูป มาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ มาเรื่อยๆนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์และกด Subscribe นำนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ เบิ่งพี่น้องเฮาครับรถ4ล้อ สภาพตามเห็นนี่เลยครับผม ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่ครับติดเครื่องอยู่ เครื่องแน่นดีครับเครื่องแน่นดีเลย เดี๋ยวผมจะตัดให้แม่อีกก็ได้นะครับ ดับก่อน นะครับฟังเสียงตัดอีกทีหนึ่งครับผม นะ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยครับ เครื่องนิ่มดี สภาพพร้อมใส่งานนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับเด้อ เล่มพร้อมโอนเลย ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซับนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพอกับผมไหมครับ อำพร ยูทูป คิดและทำอำพร ยูทูป สวัสดีครับ